สวัสดีจ้า ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน gem นะครับผมดูฮะแล้วก็เอ่อตัวละครเราตอนนี้มีอยู่สามร้อยตัวครับผมและซึ่งวันนี้นั้นเราจะมาทำการเปิดกล่อง หนึ่งพัน กล่องครับผมก็ดูฮะซึ่งบอกเลยว่าเออซื้อกันงอมแล้วก็เออเสียตังค์หมดตูดอย่างแน่นอน และกล่องในเกมนี้ก็คือมีเยอะแยะมากมายครับผมก็ดูฮะแต่ว่าไอของรางวัลที่ของอะไรอย่างเดียวที่เรายังไม่เคยได้ก็คือกล่อง ultimate แต่เออส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ได้อยากซื้อกล่องนี้หรอกเพราะว่ามันได้หมดแล้วนะครับผมเพราะงั้นแล้วเราตัดกล่องที่เราเคยได้เลยก็แล้วกันนะครับผมในส่วนของกล่องนี้ก็คือ ultimate กับ godly เรายังไม่ได้เลยครับผมก็ดูฮะสุชาติกำลังขายอยู่หกสิบห้าเออ gem นะครับผมแต่ว่าส่วนกล่องอื่นนะผมพยายามจะหาอยู่แต่ว่ามันไม่มีกล่องอื่นขายเลยนะครับผมก็ดูฮะซึ่งเออก็ลง godly ก็ อูแสนสามนี่เหรอถ้าเปิดได้มาขายแล้วก็คือคุ้มแน่นอนนะครับผมก็ดูฮะบอกเลยแล้วประเด็นคือเราต้องมาทำการกดซื้อทีละกล่องก็ดูฮะพอซื้อเสร็จปุ๊บก็ดูโหลดบางทีมันก็โหลดโคตรนานเนี่ยต้องกดจากแยกก็ดูพันกล่องนะครับผม <laughs> งอมมาก็ดูขออนุญาตโอ้โหดูดิโคตรนานเมื่อก่อนมันไวกว่านี้นะผมว่าเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนซื้อเสร็จเลยกันละกันนะครับผมเพราะว่าความรวดเร็วเพราะไม่รู้ว่าต้องกดกี่วันนะเพราะคนดูเอาพันกล่องเลยเออจริงๆแล้วก็คือไม่ถึงพันกล่องหรอกคุณดูฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปซื้อกล่อง hyper เพิ่มด้วยนะครับถ้าเกิด gem มันเหลือกล่าวไว้สักร้อยกล่องคนดู hyper เพราะเรายังไม่เคยเปิดได้ hyper ด้วยเช่นกันนะครับผมหลายวันต่อมาแล้วมันก็เกิดเรื่องเศร้าขึ้นครับผมก็ดูฮะก็ดูครับผมผมบอกเลยโคตรเซ็งคุณอาจจะสังเกตแล้วผมทำการเปิดบูธมาเพราะว่าเราทำการเปิดกล่องไปแล้วนะครับผมที่เรารวบรวมมาหลายวันนะครับผมก็ดูฮะหนึ่งพันกล่องที่เราเออหามาเราดูจากเกมก็คือใช้เกลี้ยงเลยนะครับผมและซึ่งเราทำการถ่ายคลิปไปแล้วแต่ปรากฏว่าคนดูไฟดับครับผมก็ดูพอไฟดับเสร็จเห็นไหมก็ดูฮะไอ้คลิปมีปัญหาไอ้คลิปมีปัญหามันทำให้ footage ที่เราเปิดตอนเปิดกล่องนั้นหายไปแบบว่าเกลี้ยงเลยนะครับผมก็ดูฮะและซึ่งในความโชคดีครับผมก็ดูฮะก็คือมันไม่ได้หายไปทั้งหมดเพราะว่าที่เราเปิดกล่องไปก่อนที่ไฟจะดับนั้นเราเปิดประมาณสี่ร้อยกว่ากล่องได้ครับผมก็ดูฮะซึ่งก็เกือบครึ่งเหมือนกันก็ดูประมาณสี่ร้อยกล่องคุณดูเห็นสังเกตด้วยก็คือเห็นไหมคนดูพันสามร้อยนะครับผมก็ดูฮะแล้วก็เออแต่โชคดีมากที่เรายังไม่เปิดกล่อง hyper ร้อยกล่องครับผมเพราะว่าร้อยกล่องนี้ซื้อมาทั้งหมด ห้าหมื่น gem เพราะว่าคิดว่าเออจะมาถ้าเกิดได้ hyper ก็จะมาแจกคนดูนะครับผมและซึ่งขอบอกเลยว่าผลรวมที่เราทำการเปิดไปเมื่อกี้นะครับผมก็ดูซึ่งแน่นอนฮะก็ดูตัวแดงนั้นไม่ออกสักตัวนะครับผมฮะ godly อย่าหวัง ultimate ค่อยว่าอีกทีเลยนะครับผมเนี่ยคุณดูฮะสองตัวจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เราทำการเปิดตอนนั้นนะคุณดูสองตัวแค่นั้นนอกนั้นคือเนี่ยคุณดูที่เราเปิดไปก็ <laughs> เกลือล้วนเกลือล้วนนาฬิกาเกลือล้วนนะครับผมคุณดูเนี่ยแหละที่เราทำการเปิดไปนะครับผมบอกเลยว่าก็ตามสภาพนะคุณดูตามสภาพเลยนะครับผมดีนะตอนที่เปิดตอนแรกนั้นไม่ได้ godly ไม่อะไรนะครับผมถ้าเกิดได้ godly แล้วก็คงจะเสียใจน่าดูเพราะว่าไม่มี footage ให้คนดูดูนะครับผมอะไรใครเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงขอเปิดต่อเลยแล้วกันนะครับผมก็ดู เอฟ ซี เอฟ ซี ยืนดูชัดอยู่ดูสิ พูด bad day เต็กมองในแง่ดีหากเราเออ bad day แต่แรกครับผมแปลว่าเรามีโอกาสโชคดีได้ ultimate อย่างแน่นอนครับผมหรือไม่ก็ godly อย่างแน่นอนก็ดูน้องๆเคยดีไหมในความโชคร้ายอาจจะยังคงมีความโชคดีอยู่ก็เป็นได้ครับผมก็ดูอ่ะเปิดต่อเลย ไม่นะ ไม่ก็งั้นมาลองเปิดที่เปิดใหม่ครับผมก็ดูฮะไปลองเปิดข้างในดูจริงๆแล้วก็เปิดข้างในไปแล้วนะครับผมแต่ใน footage เก่าไม่อยากจะพูดแต่ว่าเปิดใน footage เก่าก็สรุปว่าเกลืออยู่ดีซึ่งเออเรามาลองทำการเปิดกันเลยครับผมก็ดูอึ๊บมา อึ๊บโอ้ย มาอยู่ข้างบนมือพอดีแบบนี้บอกเลยว่าไม่ได้นะนึกว่าแบบอยู่ข้างบนแบบจะได้แบบสักหน่อยนะครับผมงั้นเปิดรัวๆไปก่อนเปิดรัวๆไปใครที่ได้เอ่อ ultimate หรือว่า godly แล้วก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมผมบอกเลยว่าคลิปนี้วินาทีได้ godly อย่างแน่นอนและด้วยสูตรนี้มันมาแน่คนดูเปิดกล่องแบบว่าเดินเปิดนะครับผมเปิดแบบเดินเปิดทุกคนสังเกตดูดีอาจจะมี godly ที่ผมมองพลาดไปหรือเปล่าสังเกตดูดีๆครับผมมีไหมเดินเปิด <laughs> มีคนเดินตามมีคนเดินตามเปิดเรื่อยนะครับผมเป็นไงได้แน่มาแน่มาแน่เถอะวะมาเถอะวะมันต้องมีสักตัวแหละใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ไม่มีตัวใหญ่สักตัวเลยเหรอ ถามจริง ถามจริง โอ้โห เอาดีๆจริงๆแล้วผมว่ามันก็จะควรมีตัวแดงมากหรือเปล่านะครับผมแบบติดปลายนวมอะไรเงี้ยมันควรจะมีหรือเปล่าจริงๆนะผมว่าแต่นี่ไม่ออกเลยว่ะคนดูไม่ออกเลยสวยสุดๆไปเลยครับน้องชายอ่ะสวยมากๆเลยน้องแต่พี่ต้องไปต่อพี่ต้องไปต่อครับน้องชายตัวจริงเปล่าเกลือแบบนี้ตัวจริงแน่นอนครับน้องชายอ่ะเกลือเนี่ยตัวจริงแน่นอนลาก่อนน้องชายไม่ไม่อะไรครับน้องชายพี่ต้องไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ครับน้องที่เทรดพลาซ่าเราเราเราเปิดที่เทรดพลาซ่าดูกันแล้วกันนะครับผมฮะห้องนี้ไม่ work แล้วคนดู <laughs> ห้องนี้ไม่ work เราจะลองเดินทางไปยนบนยอดสูงสุดครับผมคนดูฮะแล้วก็เปิดที่นี่เพื่อจะโชคดีเคยได้ยินไหมคนดูฮะยิ่งสูงยิ่งหนาวครับผม ultimate ยิ่งออกนะฮะเพราะงั้นแล้วทำการเปิดแล้วกันโอ้งา งาเปิดไม่ได้คนดูข้างบนเปิดไม่ได้เพราะว่ามันไม่มี space นะครับผมถ้าเปิดได้แล้วก็ผมบอกเลยว่ามาแน่นอน ultimate เพราะงั้นแล้วยาที่ยังไงสิเกลือนะครับผมเกลือมากๆเกลือโอเคเปิดแบบ first person เลยละกันนะฮึบโอเคยังไง เฮ้ยมีไหมหน้าตาแบบไม่คุ้นอะไรเงี้ยมีไหมโอ้โหเพื่อน love หมดเลยก็ดูเพื่อน love ไม่มีเหลืองมาลองดูต่อสีรอบนี้มีใครอะป้าที่หน้าตาเปลี่ยนเอ้ยใครอะขี่กลางที่ไหนอะโอเคที่ไหนมาเดินข้ามหน้าเรานี่ตกใจหมดนึกว่าตัวนึกว่าตัวใหม่ <laughs> นึกว่าได้นะครับผม ดูสิ ออกมาทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อยข้างหลังแน่นอน ข้างหลังไม่มีข้างหลังมีมีเลยเจ๊อยู่ตัวหนึ่งจงฟังผมไว้หากเรามีศรัทธาเราต้องได้แน่นอนคุณดูฮะจงมีศรัทธาหันหลังกลับมาดูต้องมีสักคนหนึ่งที่ยืนหยัดนะครับผมไม่มีสักคนเลยตัวเดิมล้วนเลยนะครับผมแต่มันก็ยังแหละมันก็ตั้งพันกล่องนะคุณดูมันก็ต้องออกตัวแหละ godly อ่ะอย่างน้อยเอาตัวแดงสี่ห้าตัวคุณดูตัวแดงสี่ห้าตัวเงาลาเปิดต่อแล้วกันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ซะหน่อยไหม ซะหน่อยไหมโอ้โห ไม่ก็เกลืออยู่นี่ถือว่าเกลืออยู่นะครับผมแต่ก็เข้าใจได้ก็ดูเข้าใจได้เพราะว่า drop rate มันก็น้อยเนาะตัวแดง ศูนย์จุดหนึ่ง godly ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับผมแล้วก็เอ่อตัว ultimate ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผมเอาล่ะคุณดูแต่เราสูตรเดิมที่เราได้ godly มารอบที่แล้วนะครับผมคุณดูฮะดูซิว่ารอบนี้จะได้หรือไม่ครับผม ปุ๊บพอถึงห้องปุ๊บเราเปิดเลยแล้วกันคุณดูปุ๊บเข้ามาเปิดเลยแล้วมันก็จะออก godly ตัวทางด้านซ้ายมือใช่หรือไม่ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ บางทีชีวิตเรานะครับผมกระดูฮะมันก็ต้องมีบ้างที่ดวงไม่ดีนะครับผมคือดวงไม่ดีแต่ตั้งแต่ต้นเลยก็ดูฮะไฟดับอะอยู่คอนโดตั้งนานไฟไม่เคยดับครับผมก็ดูฮะมีแต่ไม่ได้จ่ายค่าไฟแล้วเขาตัดไฟเฉยเอ้ยโอเคไม่มานะครับผมไม่ได้เงาหน่อยเว้ยเงาหน่อยเงาหน่อย เอาหน่อยแบบนั่งสมาธิแบบดรสแตงไปแล้วนะก็ยังหาความเป็นเป็นโอ้โหคุณดูความเกลือ ไม่มี epic ดูความเกลือล้วนนี่มันเอาความเกลือนี่มันสุดยอดไปเลยว่ะมีแต่คนให้กำลังใจเราอยู่ข้างๆนะครับผมอย่างน้อยก็มีเบคอนคอยอยู่ข้างๆเราคอยดูชัยชนะของเรานะครับผมว่าเราเปิดได้ใช่หรือไม่เบคอนเบคอนบอกกูไปดูแลไอ้เกลือกูไปกูไปดูแลเรียบร้อยครับผมเกลือมากคือเกลือสุดๆ <laughs> ให้ตายแต่ว่าคนดูว่าเปิดตั้งนานไม่ยังเหลือเยอะอีกคนดูยังเหลือเยอะมากนะครับผมเอากล่องสองเลยอะเอากล่องสองเปิดสิบกล่องแล้วกันนะครับผมมา ดูสิเราจะมาหรือไม่จะมาหรือไม่โอเคครับผมแล้วเปิดไปเยอะบ้านแล้วก็ดูไม่ไม่มาฟอร์คอกสไปเดอร์ไม่มีธงมีเถียทั้งนั้นแหละไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่มีเราเปิดจุด summon สิเฮ้ยมันต้องมีแดงนั่นแหละผมว่านะผมว่าผมเกิดเปิดมาสามร้อยกล่องประมาณแล้วก็ดูฮะเป็นหกร้อยกล่องแล้วมันต้องมีตัวแดงแล้วก็ดูจริงๆนะตัวแดงควรจะมาหรือเปล่าหกร้อยกล่องอ่ะจริงปะก็ดูอ่ะจริงปะอันนี้ไม่ใช่แล้วก็ดูกูไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเนี่ยดวงเนี่ยไม่ใช่แล้ว โอ้โหอะไรย่ะ ขอดูซิว่าเหลือเขาได้กี่คนแล้วนะครับผมก็ดูฮะแปดร้อยตัวอีกเหรออันนี้แปดพันตัว <laughs> ยิ่งเห็น drop rate แล้วยิ่งเศร้าก็ดู มันยังไม่ถึงหมื่นอีกเหรอก็ดู godly ให้ตายเถอะยังไม่ถึงเหรอโอเคก็ดูฮะเรายังคงมีความหวังที่จะเปิดกันต่อไปยังคงมีความหวังเปิดกันต่อ เอาเปิดกันต่อรัวๆนะครับผมเปิดกันต่อรัวๆมาตัว ต้องมา อ่ะต้องมาให้ไวเปิดแบบไม่สนใจไม่สนลูกใครเปิดเลยมาแม่มาแม่มาแม่ <laughs> ไม่มา เบคอนเห็นหรือเปล่ามันไม่มาเลยเบคอนฉันเปิดต่อเลยเปิดต่ออุ้ยใครใครเปิดข้างๆเราถ้าหมอได้แล้วก็ฮาเปิดกล่องเดียวได้เนี่ย เปิดกล่องเดียวได้คือฮานะมีไหมสักหน่อยไม่มา มีถ้าเปิดได้แล้วก็ผมคงจะออกเกมเลยคุณดูฮะผมคงจะไม่เล่นต่อแล้วนะครับผมโอเคเปิดกันต่อเลยครับผมเปิดกันต่อเลยยังไงมาไหมไม่มาเบคอนมันจะเปิดกับเราคุณดูฮะหนูเปิดเองดูหนูนะได้เลยเบคอน เบคอนก็ไม่ได้แล้วตัวข้างในก็ไม่รู้ได้เอ้ยได้หรือเปล่าก็ดูมันอยู่ข้างในกำแพงมองไม่เห็นนะครับผมเบคอนบอกดูก็ไม่ได้เหมือนกันอ่ะผมเปิดต่อ ผมเปิดต่อดูนะเบคอนหน้าเหลี่ยม เริ่มเศร้ากันดู เราทำทั้งหมดนี้เพื่ออะไรกันดูเราทำทั้งหมดเพื่ออะไรกันทั้งหมดเพื่ออะไรเปิดต่อแล้วกันขอต่อฟรีได้ไหมอ่ะอ๋อโอเคได้เลยครับผมได้เลยจัดไปเงาไปเลยฉันให้นายหวังว่าฉันให้คนอื่นไปแล้วก็อาจจะโชคดีฉันอาจจะโชคดีที่จะได้เอ่อของมากมายก็ไปได้เรียบร้อยครับผมขอบคุณนะบอกเป็นอย่างบักคำแหล่ตอนนี้ฉันมีอารมณ์ยิ้มในทางอะไรตอนเนี้ยฉันมีแต่อารมณ์เศร้าใจมีแต่อารมณ์เศร้าใจมันคือแฟชั่นเหลือเดี๋ยวคุณดูฮะ แฟชั่นเหลือเนี่ยแปลกๆนะครับผมคุณดูเออย่ามาเลยดูกันโอเคยังไงโอเคไม่ได้นะครับผมโอ้ my god โอ้ my god เริ่มงอมก็ดูมันควรจะแดงออกหรือเปล่าคุณดูผมว่านะที่จริงแดงควรจะมาแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่แล้วคุณดูโอ้ไม่ใช่แล้วเนี่ยเกลือเกินไปแล้วเนี่ยดวงแดงมันต้องมาตัวหนึ่งแล้วผมว่าตอนนั้นเราเปิดไม่กี่กล่องเราแดงสองนะคุณดู แดงสองนะเนี่ยมันไม่ใช่แล้วเอาว่าใช่แล้วเนี่ยกูว่าแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว อือฮึบมา มีไหมสักคนไอ้ตกใจหมดเลยโกโจซาโตรุง่าย เอฟ ซี เหรอ เฮ้ยโกโจตกใจหมดเลยอ๋อเขาจะ trade คุณรู้ เอฟ ซี นายมีคอกเซนติสหรือเปล่าไม่มีเหมือนกันอ่ะอ่ะฉันก็ไม่ฉันก็ไม่มีว่าฉันจะทำไม่ถึงเลยถึงจะซื้อเอาก็ได้นะแต่ว่าฉันก็ไม่มีเหมือนกันมันจะมาหรือเปล่ามันจะได้ไหม ไม่โยกก็เหลือจะเชื่อเลยก็ดูฮะเหลือจะเชื่อเลยตอนนี้เปิดไปทั้งหมดก็แปดร้อยเก้าร้อยจะเก้าร้อยยังมันก็ดูฮะเอ้ยคาบิบาร่าเอ้ยก็ดูฮะเหมือนเราจะเจอ คาบิบาร่านะครับผมคาบิบาร่าขออนุญาตแล้วกันนะก็ดูฮะขออนุญาตลูบลูบพุงน้องขออนุญาตลูบพุงลูบพุงนะลูบพุงคาบิบาร่าเผื่อโชคดีนะครับผมเผื่อโชคดีอ่ะเป็นไงสบายหรือเปล่าคาบิบาร่าอ่ะเป็นไงเออเป็นยังไงอ่าเหมือนจะชอบนะคุณดูฮะเหมือนน้องก็ชอบนะครับผมก็ดูเหมือนจะชอบนะเนี่ยคิ้วมากน่ารักที่สุดเลยคาบิบาร่าขออวยพรและพลังจงสถิตอยู่กับฉันและขอให้ดวงดีเพราะเรายังไม่เปิดกล่อง hyper เลยคุณดูฮะหวังว่าจะได้ hyper เยอะๆนะขอให้โชคดี ฮะอะไรอ่ะ เอฟ ซี เหรอ ทำไมน้องชายถึงแต่งตัวแบบนี้ครับน้องชายเงาจริงตอนนี้เราเริ่มเข้าเข้าไม่ค่อยถึงกับการแต่งตัวของ เอฟ ซี เราเลยนะครับผมก็ดูฮะแล้วเริ่มเข้าไปถึงแล้วน้องชายเราแต่ละคนที่แต่งตัวโคตรเทพเลยสวัสดีครับน้องชายเลิฟสุดแปลกนะครับผมไอเราก็นึกว่าแบบใครอ๋อจะหมดแล้วนี่นะคนดู จะหมดแล้วดิเราเปิดไปเก้าร้อยกล่องแล้วก็ดูเก้าร้อยกล่องแม่งไม่มาไม่แต่แดงเดียวไม่มาแต่แดงเดียวเองแต่งตัวอะไรของเองนี่น้อง แต่งตัวอะไรของเอง แต่ว่าถ้าเกิด เจ เอฟ ซี แบบนี้อาจทำให้เราโชคดีก็ไปได้นะครับผมอาจส่งผลให้เรานั้นได้ตัวดีๆอ่ะลองดูคาเมล่าฉันเหลือแค่สี่กล่องท้ายแล้วเนี่ยกล่องเนี้ยมีแค่สี่กล่องท้ายแล้วขอเถอะ เออขอเธอมา อึ๊บ ขอเถอะนะมาเถอะอุ้ยภาษาไคบาร่าคนดูฮะมนุษย์ไม่อาจเข้าใจภาษาไคบาร่านะครับผมคืออะไรอ่ะคืออะไรแปลว่าอะไรแต่ตอนนี้ก็คือก็ยังเกลืออยู่ครับผมเกลือยัน เกลือยันกล่องเก้าร้อย <laughs> ดูกันครับผมฮะ คาบิบาร่าครับพี่โอเคครับน้องชายแต่ตอนนี้นั้นพี่สุดแสนจะเกลือมากๆสุดแสนจะเกลือมากนะเข้าใจสุดท้ายแล้วครับผมคุณว่าเก้าร้อยกล่องเก้าร้อยกล่องมา สุดท้ายได้ไหมมาไป เด็กไม่ยอกอวยพรพี่หน่อยนะน้องชายพี่อวยพรหน่อยพี่ครับโอเคอีกแล้วเนี่ยอวยพรหน่อยนะครับน้องชายและซึ่งรอบหน้าเราทำการเปิด hyper ทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่องคนดูฮะมาดูกันว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่ตัวซึ่งก็ทุกตัวก็จะมาแจกหมดเลยนะครับผมครับประเทศอะไรครับน้องพี่ประเทศแล้วนะขอให้ไม่จะประเทศห้าอะไรอ่ะคืออะไรมาเลยคาเวล่าคุงมาเลยถ้าเกิดผมคิดคิดได้แล้วก็ดูฮะถ้าเกิดเราเปิดครับเอ่อ hyper ได้ทั้งหมดสองตัวนะครับผมฮะเกินสองตัวเดี๋ยวจะให้คาเวล่าหนึ่งตัวกันแล้วกันนะครับผมก็ดูฮะในรอบนี้เนาะเปิดหนึ่งร้อยกล่องครับผมนะ drop rate คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ดูผมว่าเอ่อโอกาสที่ได้สักหนึ่งตัวโดยประมาณนะเนี่ยชัวร์ๆก็คือน่าจะหนึ่งตัวแหละคุณดูฮะดูนะคาเวล่าคุงที่จะเปิดให้นายดูแล้วกล่อง hyper ห้าหมื่น gem หนึ่งร้อยกล่องที่เหลือสุดท้ายนะจะได้ครบหนึ่งร้อยกล่องดูเลยครับน้องชายดูเลยกล่องเล็กมาปู๊ยกล่องใหญ่โคตรกล่องใหญ่บังจอ โอเคครับผมฮะ toxic แล้วก็ไม่มีไม่มีแดงเลยไม่มีเลยเฮ้ยเกลือเลือนครับน้องชายมันเกลือล้วนน้องมาจะเฮ้ยอะไรมาเฮ้ยอะไรครับน้องจะได้ hyper แล้วก็ว่าไปอย่างได้ hyper แล้วว่าไปอย่าง ไม่เป็นไรครับเองครับน้องชายอย่างน้อยก็มีกำลังใจดีจากเองมาเปิดต่อเลยแล้วกันขออนุญาตเปิดต่อ อึบมา มันบวมใหญ่แต่ว่าไม่มี hyper ได้ยังไง โอเคครับผม <laughs> ไม่มี hyper ผมก็เป็นขอบคุณที่แจ้งให้ทราบมากครับน้องชายขอบคุณที่แจ้งให้ทราบโอเค ตอนนี้นะขออนุญาตอ่าทุกคนรวมใจกันเต้นตอนนี้อาจจะมีโอกาสก็ไปได้อาจจะมีโอกาสในการสุ่มก็ไม่ได้มาเปิดสิบกล่อง เปิดสิบกล่องอึบ เปิดไปสามสิบกล่องรอบนี้สามสิบกล่องยาย อุ้ยมาไหมมาไหมไม่มา ไม่มีแดงสักนิดเลยพีท toxic อ้าวโอเคโอเคเงาไปใครมาล่ายังคงเต้นอยู่ก็ดูใครมาล่ายังคงเต้นโยกหัวอยู่ยังคงโยกหัวอยู่งาเงาไป toxic เงาไปเลยเราไม่เคยเปิด hyper ได้เลยคุณดูฮะแต่ผมเห็นรอบนั้นคือเจ๊หมอนั้นเปิดแบบนี้นะครับผมฮะด้วยกล่อง hyper ด้วยปกติเราเปิดแต่เราไม่ใช่กล่อง hyper ไงคุณดูฮะแต่รอบนี้กล่อง hyper อาจจะมีสูตรที่เรา drop ได้นะครับผมเปิดสิบสิบกล่องอะสักสิบกล่องมาเออมันต้องมา เออมันต้องมาฮึบ โอเคยังไม่มาเปิดต่อ เปิดต่อจะใกล้ครบรอบแล้ว เปิดต่อใกล้ครบรอบ ครบสิบแล้ว ถามจริง อะกล่องที่แปดยังไง ฮึบมาเอากล่องที่เก้า ที่เก้าและกล่องที่สิบนะครับผมคนดูสักหน่อยไหมมีไหมมีไหม สุดท้ายคงมีหวังคนดูสุดท้ายคงมีหวัง hyper ไม่มาเกลือแน่ๆฮะอะไรอะใครวิ่งผ่านเกลือดิรออะไรอะเงาลาดูไว้เลยคาเมล่าคุงนายต้องได้ hyper วันนี้นายต้องได้ hyper จะให้นายหนึ่งตัวถ้าเกิดจะได้สองตัวแล้วก็นะแต่ตอนนี้เทพไม่หวังอุ้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ มันควรจะมาหรือเปล่า มันควรจะมาหรือเปล่าคุณดูหนึ่งเปอร์เซ็นต์ขอดูหน้าเลย ว่าตัวไหนหน้าตาไม่คุ้นตัวแดงมีไหม ฮะตูดตูดคาเมล่าเอาไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> โอเคหน้าเดิมเรือนไม่ใช่แล้วคุณดูฮะรอยยิ้มเริ่มหายไป รอยยิ้มเริ่มหายไป เออมา เฮ้ยเอาดีๆพันกล่องมันควรจะได้อะไรติดไม้ติดมือหรือเปล่า เป็นแสน gem เลยนะ ผมเป็นแสน gem เลยนะคุณดูเอาพันกล่องอ่ะ เออไปก็เปิดต่อมาครับผม มาครับผมฮะบวมแบบนี้มาแน่คนดูบวมแบบนี้ไม่มานะครับผมฮะไม่มีไม่แต่แดงเดียว ไม่มีไม่แต่สีแดงๆเลยก็ดูฮะไฮเปอร์ไปไหนเนี่ย ยังคงเหลืออยู่เปิดที่นี่เลยทีเดียวที่นี่ทีเดียวนะครับผมมาทีเดียวเลยฮึบมา hyper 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 มา <laughs> หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันมาหรือเปล่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยต้องมาเหอะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์และแล้วก็สิบกล่องสุดท้ายครบหนึ่งพันกล่องนะครับผมก็ดูฮะสิบกล่องสุดท้ายครบหนึ่งพันกล่องมันต้องมาท้ายเลยคุณดูฮะใช่ไหมล่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะร้อยกล่องต้องหนึ่งตัวโดยประมาณอะ